ทักทายสาวไทยในต่างแดนนะจ้า มื้อนี้เด้อแนนก็มีแนวมาบอกมาต้อนนะคะ คือว่าแนนน่ะค่ะมีปัญหาตกขาวเนาะ อั่น ช่องคลอดบ่กระชับน่ะค่ะ ก็เลยพอดีมันเป็นหลายเนาะ เป็นหลายอีหลีเดะตกขาวหั้นน่ะ จน เรา เราจนเราย้านเนาะ เราก็เลยไปถามน้องคนหนึ่งว่า เนี่ย เอื้อน เอื้อยแนนเป็นตกขาวหลายแหม เฮ็ดจั่งใด บัดนี้น้องเขาก็เลยแนะนำนะว่าให้ไปสั่งซื้อ อ่า เอ็ม โอ โอ ดี เนาะ มากินเบิ่ง มันจะเป็นกล่องแบบนี้เด้อจ้ะ สีชมพูเนาะ ในกล่องนี้มันจะมีสิบห้าแคปซูลแบบนี้จ้ะ เนี่ยแนนกิน อ่า ไปเจ็ดมื้อเนาะ แล้วก็ตกขาวน่ะค่ะแห้ง อืม แล้วก็ช่องคลอดกระชับขึ้น กินต่อเนื่องค่ะ ตอนนี้กล่องที่สี่แล้วเด้อจ้ะ อ่า ได้ อ่า ผลลัพธ์เพิ่มเติมมาคือน้ำหล่อลื่นเราเพิ่มขึ้นค่ะ ก็ทำให้เราอะค่ะ เขาเอิ้นว่าหยังเกาะ มีน้ำมีนวลขึ้นเนาะ แล้วก็เป็นจังหวะช่วงเรา อ่า มี อ่า ปัญหาวัยทองมั้ง เพราะว่าอายุก็สี่สิบห้าปีแล้วเนาะจ้ะ ก็มีปัญหานอนบ่หลับจ้ะ อ่า หงุดหงิดน่ะง่ายเนาะ ก็เลยอันเนี้ยกินต่อเนื่องก็เฮ็ดให้เราอะค่ะนอนหลับลึกนะคะ ตื่นมาอะค่ะก็สดชื่นนะคะ เฮ็ดให้เราอะไปเฮ็ดงานด้วย อ่า เขาเรียกว่าหยังเกาะ เอ่อ ภาวะ เอ่อ สุขภาพดีนะ อ่า สดชื่นไปเฮ็ดงานเนาะ บ่ได้แบบนอน คนนอน คนถ้าคนบ่ได้นอนมันก็สิบ่สดบ่ชื่นเนาะ อันนี้ก็ลองไปหามากินกันเบิ่งเด้อจ้า